พี่หนึ่งแบบผ่านอะไรมาบ้าง
อืมก็ เออนี่ต้องแนะนำตัวไหม <laughs> แนะนำตัวนะคะวาวนะคะ ซี อี โอ Rose Gold ค่ะ <laughs> ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> ทุกคนน่าจะแบบเห็นถ้าเป็นเรื่องแบบปกติใช่ไหมทุกคนก็น่าจะเห็นแบบในรายการ หรือว่าเวลาแบบเราออกมาเล่าอะไรให้ฟัง อันเนี้ยวาวว่าแบบมันก็น่าจะแบบเป็นเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะแบบหาฟังได้นะคะ ได้ได้รู้ story ของเราบ้าง แต่วาวก็อยากที่จะ หยิบเรื่องบางเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าแบบมันมีเรื่องอะไรที่เราอาจจะแบบไม่เคยได้เล่าที่ไหน หรือว่าอาจจะแบบเคยเล่าแต่แบบอาจจะไม่ค่อยมีใครได้รู้หรือเปล่า ย้อนกลับไปแบบตึ๊ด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  flashback ไปเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ชีวิตวาวก็เหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละ ชีวิตวาวเริ่มต้นจากการที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวาวทำงานตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าแค่เดิมอ่ะจะแบบ มันมีไฟแรงเวอร์ที่อยากจะแบบสร้างแบรนด์แบรนด์นี้ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ในอุดมคติ ในความคิดของเราในตอนนั้น ว่าเรายังไม่เคยเจอที่ไหน เดิมอ่ะเราก็แบบเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบบแบรนด์เยอะแยะมากมายของต่างประเทศของอะไรแบบไปขายกาแฟสุขภาพไปทำนู่นทำนี่ไปออกบูธตามห้าง แต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบ ถ้าหากให้เราทำงานในฐานะตัวแทนใช่ไหมตัวแทนจำหน่าย เรามีความสุขมากเลยนะ เราแบบว่าการเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมันมันเป็นกะมันเป็นการทำธุรกิจที่เราเริ่มต้นได้ง่ายที่สุด แล้ววาวก็เติบโตมาจากตรงนั้น วาวรู้ว่าคนที่แบบไม่มีทุน คนที่แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีประสบการณ์อะไรเลยอ่ะมันมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเติบโตได้ง่ายจริง ๆ กว่าการที่เราจะไปแบบเปิดร้านไปสร้างมีทุนเป็นล้านเพื่อเป็นเป็นหลักล้านหลักแสนเพื่อไปแบบเปิดร้านร้านค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวาวถึงรู้ว่ามันคือแบบความง่ายของการเป็นตัวแทนจำหน่าย อุดมคติในตอนนั้นก็คือแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับทุกๆเรื่อง ไม่ใช่ให้ความสำคัญแค่สินค้า ไม่ได้ให้ความสำคัญแค่ตัวแทนจำหน่าย ไม่ได้ให้ความสำคัญแค่เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ แต่คือให้ความสำคัญทุกมิติในการในการเป็นแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งในรูปแบบของตัวแทนจำหน่าย ซึ่งนั่นเป็นจุดที่ทำให้วาวรู้สึกว่ามันยังไม่ได้แบบมีในอุดมคติของเราเอง มันมีไอเดียเยอะมาก <laughs> มันมีไอเดียแบบพุ่งเข้ามากันเยอะมากแบบอยากให้มันเป็นอย่างนี้ อยากให้มันเป็นอย่างนี้ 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 แล้วตอนนั้นก็ยังคุยกับพี่หนึ่งว่าแบบ เออ ถ้าหากว่ามีแบรนด์แบบเนี้ยจริงๆอ่ะ เรานี่จะไปเป็นแบบตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่เลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็แบบยังนั่งคุยกันขำๆนะคะ แต่สุดท้ายแบบโอเค เราจะลุยเราจะสร้างเองนะคะ ก็เลยตอนนั้นก็เลยเกิดเป็นแบรนด์โรสโกขึ้นมา ตอนนั้นแบบว่าในใจคิดว่าแบบโอ้โห พี่หนึ่งจะต้องตื่นเต้นไปกับเรานู่นนี่นั่น พี่หนึ่งไม่อินนะคะ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจความงาม และบวกกับตอนนั้นเนี่ย ถ้าใครเคยดูคลิปเจ้าของแบรนด์หน้าผีนะ นั่นแหละพี่หนึ่งไม่อินจากการที่เขาอดีตเขาคือสิวแบบไม่มีพื้นที่ให้ขึ้นแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราเข้าใจเขาแล้วเขาไม่ได้อินว่าธุรกิจความงามจะมาช่วยแก้ไขอะไรตัวเขาหรือลูกค้าได้ยังไง เขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบอินเขาแต่ว่าเขาก็แบบไม่ได้ขัดอะไรเรา เหมือนเป็น supporter แต่ไม่ได้มาร่วมมือจับมือกันนะคะ ซึ่งแค่ด่านแรกอะที่แบบพี่หนึ่งไม่เอาด้วยอะไม่ได้ไม่ได้แบบมาลุยด้วยเราต้องแบบไปลุยคนเดียวอะตอนนั้นก็แบบใจแป้วนิดนึงแล้วนะ <laughs> ใจแป้วแล้วว่าแบบโอเค ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือแบบอ่ะลุยลุยต่อนะคะ แต่สุดท้ายแล้วตอนนั้นก็เหมือนมันก็จะมีความท้าทายเล็กๆ ที่อยากที่จะแบบตั้งใจทำสินค้าที่จะมาทำให้พี่หนึ่งหายเป็นหนูทดลอง แล้วก็ท้าพี่หนึ่งว่าถ้าหากว่าไม่หายจะขายไปทำไม ถ้าสินค้ามันไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าพี่ยังถ้าพี่เชื่อว่าสินค้าในวงการความงามหรืออาหารเสริมเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแก้ไขลูกค้าเนี่ย น้องว่าจะทำไปทำไม แต่ว่าตอนนั้นก็คือพี่หนึ่งก็แบบน่ารักนะคะ ก็แบบว่าความไม่เขาไม่ได้ขัดแต่แค่ไม่ได้เอาด้วย แต่เขาก็แบบไปกับเราทุกที่ เราบินไปเกาหลีไปผลิตที่แลบที่ประเทศเกาหลีไปเลือกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กล้าปล่อยให้เราไปคนเดียว ความเป็นความเป็นแบบอายุเราก็แบบว่ายังแบบตอนนั้นก็แบบสิบเก้าอย่างเงี้ย แล้วก็แล้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ <laughs> พี่หนึ่งก็แบบตามไปทุกที่นะคะ ก็เหมือนช่วยสแกน ด่านแรกก็คือเป็นด่านพี่หนึ่งใช่ไหมที่แบบโอเคพี่หนึ่งไม่เอาด้วย แต่พอด่านต่อไปนะคะ ในการที่เราจะต้องเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่จะคุยกับแลบระดับแบบระดับ big big อย่างเงี้ย คือพอเราคิดจะสร้างแบรนด์โรสโกอ่ะกลายเป็นแบบมันมีแต่เรื่องใหญ่ ๆ เหมือนมันเรื่องใหญ่ๆไอเดียใหญ่ๆไปแล้วนะ แต่การกระทำมันยังไม่เกิดนะ คือเหมือนแบบว่าในย้อนกลับมาดูความเป็นจริงอ่ะ ถ้าให้พูดถึงความเป็นธรรมชาติหรือความเป็นจริงมันดูเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะใช่ไหมตอนนั้นคือแบบดูเป็นเด็กน้อยกว่านี้มากๆอ่ะตอนนี้วาวโตขึ้นแล้วนะ <laughs> ตอนนั้นคือแบบอายุสิบเก้าแบบเด็กผมยาวผมตรงแบบเอ่อแต่งตัวไปไปที่แลบแบบบินไปเกาหลีกับพี่หนึ่งแล้วไปพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูเด็กมากจริงๆนะคะ ถามว่ากลัวไหมว่าคือถ้าแบบเราคิดที่จะไปใหญ่ไปเล่นใหญ่แล้วแล้วเราเราไปถึงตรงนั้นอ่ะเราก็แบบต้องไปที่สุด ซึ่งหลายคนก็บอกว่าแบบลองทำที่ไทยก่อนไหมลองเริ่มจากอะไรง่าย ๆ ก่อนไหมถ้าเล่นไปถึงต่างประเทศทำอะไรอย่างนั้นนะมันดูใหญ่เกินตัวเราเองไปหรือเปล่า ลงลงทุนเยอะไปหรือเปล่า เขาจะรับเราเหรอ ตัวแค่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็แบบไม่ได้สนใจตรงนั้น เราก็เหมือนแบบมั่นใจในตัวเองมากๆ แล้วพอไปถึงตรงนั้นใช่ไหมคะพอใช้ความเป็นเด็กแสดงให้เขาเห็นถึงความแบบความแบบว่าเราอ่ะจะสร้างความเปลี่ยนแปลง จะสร้างตำนาน จะสร้างชื่อเสียง จะสร้างอะไรบางอย่างให้เขาเห็น ซึ่งพอเรามั่นใจอ่ะทุกอย่างมันออกมาจากสายตาแทน มันไม่ได้ออกมาจากร่างกายที่เราดูเด็ก แต่มันออกมาจากสายตา ความแบบความมุ่งมั่นของเราว่าว่ามันซื้อทุกอย่างได้ ทุกคนเข้าใจไหม feeling ของการที่เราแบบตั้งใจทำอะไรบางอย่างมากๆแบบมากๆโดยที่แบบไม่สนใจใครไม่มองใครเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแค่เราต่อสู้กับการทำธุรกิจต่อสู้กับการเป็นคนเป็นเด็กตัวเล็กๆที่ต้องก้าวเข้ามาสู่ในโลกธุรกิจที่มันใหญ่มากๆแค่นั้นมันก็แบบมีอุปสรรคเยอะมากอยู่แล้วนะคะแต่อุปสรรคที่มันหนักที่สุดของคนทุกคนนะมันก็น่าจะเป็นอุปสรรคของครอบครัว อุปสรรคจากคนที่เรารัก ที่เราปฏิเสธไม่ได้ที่เราแบบไม่อยากที่จะมีปัญหาจริงไหมซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้แบบได้เล่าไม่ไม่ได้เคยได้เล่าแบบเยอะอาจจะแบบมีเล่าบ้างนะคะแต่ไม่ได้แบบไม่ไม่ค่อยได้เล่าที่ไหนและเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้ตอนนั้นคือแม่ก็แบบรู้สึกว่าเราจะไปล้มคือตัวเราอะทำเพื่อเขาแต่เขาก็ไม่อยากให้เราทำมันแล้วก็แบบคิดว่าเราอะคือแค่เหมือนเขาผ่านการเป็นหนี้ผ่านการล้มมาแล้วเขารู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนแล้วเขาก็ไม่อยากให้เราเจอเหมือนที่เขาเจอนะคะตอนนั้นเราก็แบบก็ทะเลาะแล้วก็วาวไม่ยอม <laughs> ทุกคนเห็นวาวแบบว่าดูเป็นเด็กดีใช่ไหมแต่ตอนนั้นก็แบบถ้าย้อนกลับไปทุกคนเห็นตอนนั้นนะถ้าทุกคนอยู่ในเหตุการณ์จะรู้แบบทำไมทำไมวาวดื้อจังเลยนะคะตอนนั้นวาวก็ดื้อเลือกที่จะดื้อแต่ว่าอืมตอนนั้นก็คือสุดท้ายแล้ววาวก็เลือกที่จะไม่พูดหมายถึงว่าไม่ตอบไม่เถียงไม่อะไรทั้งสิ้นแต่เราขอเปลี่ยนเป็นเอามันมาเป็นแรงผลักดันให้เราอะพิสูจน์ให้เขาเห็นเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ทำเพื่อเขานั่นแหละอืมสิ่งที่โรสโกสิ่งที่สอนมาสิ่งที่ธุรกิจโลกธุรกิจได้สอนเรามาคือการที่วันนี้เราจะหยุดพัฒนาไม่ได้เลยหยุดเขาเรียกว่าการที่เราต้องต่อสู้กับโลกธุรกิจมันใหญ่มากๆมันกว้างใหญ่ไพศาลมากทุกๆวันมีอะไรเกิดใหม่ตลอดเวลามีมีเยอะมากๆนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราจะแข่งกับคนอื่นไม่ได้เลยแต่เราต้องแข่งกับตัวเองเพราะเวลาที่เราแข่งกับตัวเองมันแปลว่าเราจะเดินไปข้างหน้าตลอดเวลาและโดยที่เราจะเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่มองไม่มองใครไม่ซ้ำใครและนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้เราเติบโตตลอดให้ย้อนกลับไปใช่ปะก็จะกลับไปบอกตัวเองว่าสู้ๆอืมคนทางนี้รออยู่ความสำเร็จทางนี้รออยู่สิ่งที่มันก็คือแบบถ้าหากว่าตอนนั้นอ่ะมันตอนนั้นมันแบบมันสู้มากๆกับมันเหมือนมันสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับเป้าหมายที่เราอยากจะให้มันเป็นอยากจะให้แบรนด์เป็นอยากจะให้เราเติบโตอยากจะให้ธุรกิจประสบความสำเร็จอ่ะมันมีแต่ภาพในหัวมันมีแต่อยู่ในหัวซึ่งแบบมันต้องสู้กับทั้งสิ่งที่อยู่ตรงหน้าความเป็นจริงอ่ะและสิ่งที่มันอยู่ในหัวของเราว่ามันจะต้องเป็นแบบเนี้ยแต่วันนี้มันก็เป็นแบบที่เราคิดวันนั้นแล้วอ่ะเออแล้วแล้วถ้าแบบ ถ้าแบบโดเรมอนมีจริงใช่ไหม <laughs> โดเรมอนมีจริงก็อยากจะนั่ง time machine ไปบอกไปบอกเราในตอนนั้นน่ะ บอกเราว่าแบบสู้ๆนะ อืม สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เป้าหมายที่มันอยู่ในหัวเราตอนนั้นน่ะ มันเป็นจริงแล้วนะ อืมมันเป็นแบบวันนี้แล้ว สามปีแล้ว อืม